สวัสดีค่ะ วันนี้จะไปวิ่งที่สวนลุม มีโอกาสดีได้ไปนอนโรงแรมที่อยู่ติดกับสวนลุม ตื่นเช้ามาต้องขอไปสักหน่อย วันนี้ก็ไม่ได้เช้ามากนะคะ สัก6 โมงกว่าได้ วิ่งวิ่งวิ่ง เราไปวิ่งกันบรรยากาศยังดีเหมือนเดิมเลยนะคะ คนเยอะมากมากมากไม่ได้ไปมาหลายปีมากเพราะว่าย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด แล้วแต่ว่าต้นไม้ยังใหญ่โต และที่สำคัญห้องน้ำเปลี่ยนไปมากมาย ต้นไม้ใหญ่ชุ่มชื่น ร่มรื่น มีผู้มาวิ่งเยอะมากๆ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่วัยรุ่นที่สำคัญคนหน้าตาดีเต็มไปหมดเลย เหนื่อยแล้วค่ะไปยืดกัน โอ้ย เมื่อยพอสมควรเลย อายุไม่ใช่ตัวเลขค่ะเหนื่อยจริงๆ แล้วก็มาดูบรรยากาศที่สำคัญยังมีตัวสำคัญทั้งตัวเงินตัวทองและน้องแมวเต็มไปหมดเลยค่ะ หน้าตาน่ารัก ดูสภาพก่อนนะคะ ตื่นเช้าเหงื่อโซกหมดแรงนี่ที่สำคัญของสวนลุมเราจะต้องไปดู ของกิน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  น่ากินมากทั้งน้ำและคนเอ้ยไม่ใช่และขนมนะคะดูสิว่าเราจะไปเสียตังค์กับอะไร นี่น้ำผลไม้ มีคนเยอะเลยค่ะ จบแล้วค่ะวันนี้